สวัสดีค่ะสเปียกรบเคลียเนอะวันนี้น้องปีโคตรอยากรวยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้มาโชว์กับข้าวตอนเช้านะคะ ทุกคน วันนี้พิเศษหน่อยนะคะ สามีน้องปีเข้ากะดึกนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะพามาโชว์ตัวนะคะ <laughs> ถ้าน้องปีน้องปีจะเรียกป๊าป๊านะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ตัวป๊าป๊านะคะ ทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าป๊าป๊าจะกล้าเข้ากล้องไหมนะคะ ทุกคนค่ะป๊าป๊าเป็นคนที่เขินนะคะ ไม่เคยถ่ายรูปกับน้องปีนะคะ ทุกคนค่ะนานๆนะคะ น้องปีจะจับมาถ่ายรูปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะกับข้าววันนี้นะคะ ก็มีไข่ทอดใส่ชะอมนะคะ ภาษาเขมรเขาเรียกว่า ปวงทอดดะสะออมนะจ้ะปวงทอดดะสะออมนะจ้ะภาษาไทยเขาเรียกว่าข้าว ภาษาเขมรสุรินทร์บาย แล้วนี่นะคะทุกคนค่ะก็มีมะเขือนะคะเมียนตรอบนะจ้าแล้วก็มีแตงกวานะคะ เมียนตะเซาะนะจ้านะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะสามีน้องปีมาแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะป๊าป๊า นะคะ ไม่กล้าหันมาดูกล้องนะคะ ทุกคนค่ะป๊าป๊าบอกว่าถ่ายทำไมอัดทำไมเราไม่ใช่เป็นคนดังนะ ใครจะมาดูเรานี่ เราก็ทำไปเถอะค่ะทุกคนค่ะทำคลิปนะคะไม่ต้องเขินนะคะ ดูเหมือนน้องปีค่ะ ไม่เขินนะคะ กินแล้วกินอีกนะคะ ทุกคนค่ะ กินเยอะขนาดไหนก็ไม่อ้วนนะคะ ทุกคนค่ะเพราะน้องปีมียาสมุนไพรที่ดีนะคะ ทุกคนค่ะรู้จักไหมเอ่ยตดหมูตดหมานะคะ กินเยอะขนาดไหนนะจ๊ะมันก็เบิร์นไขมันหรือทำให้เราสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกคนค่ะกินก็จะมีความตดหรือฉี่บ่อยหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะอาจจะพูด ไม่ไพเราะแต่ก็ไพเราะนะคะ ทุกคนค่ะอืม สุดท้ายแล้วสามีน้องปีนะคะป๊าป๊าไม่กล้าหันหน้ามานะคะ ทุกคนค่ะ ก็นั่งกินนะคะ ทุกคนค่ะก็พูดนู่นพูดนี่นะคะ มีความสุขนะคะ อยู่กันสองคนนะคะ ส่วนลูกก็ไปโรงเรียนค่ะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ ตอนเช้านะคะป๊าป๊าเข้ากะนะคะ ทุกคนค่ะน้องปีก็จะได้กินข้าวพร้อมป๊าป๊านะคะ ทุกคนค่ะกินตอนเช้าตอนเที่ยง แต่ตอนเย็นนี้นะคะป๊าป๊าก็ไม่ทำให้น้องปีเหนื่อยนะคะ ทุกคนค่ะป๊าป๊าไปกินข้าวที่โรงงานนะคะ ทุกคน ตอนเย็นก็ทำกับข้าวให้ลูกกินนะคะ ทุกคนค่ะเทิงโฮบออยโกนโฮบนะจ๊ะก็คือทำกับข้าวให้ลูกกิน ภาษาเขมร เทิงโฮบออยโกนโฮบก็คือทำกับข้าวให้ลูกกินนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ กินข้าวกับสามี ภาษาไทยเขาเรียกว่ากินข้าวกับสามี ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์นะคะ โฮบบายจุมปะไดปะไดก็คือสามีนะคะ ทุกคนค่ะเออ นี่นะคะ อร่อยนะคะ ทุกคนค่ะ กินไปก็ได้คุยกันนะคะ วิวนี้นะคะ น้องปีก็จะหายากหน่อยนะคะ ถ้าไม่ได้วิวนี้นะคะ นานๆนะคะ น้องปีไม่ค่อยได้วิวนี้ค่ะ พอลูกอยู่ด้วยนะคะ ได้เฉพาะช่วงลูกไม่อยู่นะคะ ทุกคนค่ะ จะได้อยู่กันสองคนอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> มีความสุขค่ะกินไปด้วยนะคะ ก็พูดคุยกันไปนะคะ โอ้ยคิดถึงตอนตัวเองยังไม่มีลูกนะคะ คิดถึงตอนตัวเองยังไม่มีลูกนะคะ ทุกคนค่ะก็ได้นั่งกินด้วยกันนะคะ พอมีลูกแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ เอ่อมานั่งกินกันนะอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็ทำเป็นเหมือนคู่รักใหม่ๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ฝากน้องปีภาคไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เออป๊าป๊าบอกว่าน้องปีโคตรจากรวยจ๋าตอนไหนที่เธอจะทำคลิป YouTube ดังล่ะจ๋าบอก ก็เลยว่าทุกคนค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ น้องปีทำไปก็มีความสุขนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่เครียดนะคะทำด้วยมีความสุขด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เออ บอกกับสามีว่ากินไปนะคะ คุณสามีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พี่สาวคนที่เก้าของน้องปีโคตรจะรวยนะคะ จะส่งปลามาจากสุพรรณให้กินนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็กินข้าวกับ น้ำพริกปลาร้านะคะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าน้ำพริกปลาร้า ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์ โบ นตีประเหาะโบนตีประเหาะก็คือน้ำพริกปลาร้านะคะ ทุกคนค่ะ กับไข่ทอดใส่ชะอม ปวงทอดดะสะออม แล้วก็มีผักเมียนลวนะจ๊ะ มีแตงกวา เมียนตะเซาะ แล้วก็มีมะเขือ เมียนตรอปนะจ๊ะ ตรอปก็คือมะเขือนะคะ ทุกคนค่ะ บอกว่ากินไปเถอะค่ะ คุณสามี กินยังไงก็อร่อย พอเรากินสองคนลูกไม่อยู่นะคะ วิวนี้เราจะหายากนะคะ คุณสามีค่ะ เออ คุณสามีก็นั่งเหมือนพระราชานะคะ ส่วนน้องปีก็นั่งเหมือนเออนะคะ เออ นี่นะคะ เขาเรียกว่าเราก็ให้เกียรตินะคะ เป็นแม่บ้านก็นั่งเตี้ยๆนะคะ คุณสามีนะคะ เป็นคนทำงานก็นั่งสูงๆ เขาหาเงินให้เราใช้นะคะ ทุกคนค่ะ โอเคนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้น้องปีภาษาไทยน้องปีขอไปก่อนนะคะ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์แต่น้องปีสมตัวสันนะจ้า บ๊ายบาย